นี่ค่ะดูเลยนะคะ จังหวัดระนองค่ะตำบลปากจัดหมู่5หมู่5นี่จะอยู่ติดกับชายแดนไทยพม่าเลยค่ะ อันนั้นที่เรามองไปอีกฟากหนึ่งคือฝั่งพม่าค่ะ อันนี้โขดหินเวลาน้ำลงแล้วจะสวย ธรรมดาปกติน้ำจะใสมาก แต่วันนี้รู้สึกน้ำขุ่นจังเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนเย็นๆ แต่ตอนนี้ยังร้อนอยู่เลย5 โมงกว่า ยังร้อน อันนั้นฝั่งพม่านะคะ สวย ตอนเย็นๆชาวบ้านก็จะมาเดินออกกำลังกายกันนะเดี๋ยวนี้ สวย